เคยสังเกตไหมครับว่าเดี๋ยวนี้เวลาเราคุยเรื่องการเมือง เราไม่ได้คุยกันแค่เรื่องใครจะชนะ แต่เรากำลังคุยเรื่องชีวิตเราจะดีขึ้นยังไงพรรคนั้นมีสวัสดิการให้ฟรีแลนซ์พรรคนี้จะแก้เรื่องฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ยังไง เราจะรวยขึ้นได้อย่างไร ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา คนรุ่นใหม่ไม่ได้มองการเมืองแค่ในสภา แต่จับตาผ่านโซเชียลมีเดียทั้งแนวคิดและท่าทีต่อสังคม พรรคการเมืองที่ถูกพูดถึงจึงไม่ใช่แค่พรรคใหญ่หรือพรรคเล็ก แต่คือพรรคที่สื่อสารตรงใจ และสะท้อนอนาคตของพวกเขาได้ การเลือกตั้งรอบนี้จึงไม่ได้มองหาแค่พรรคที่พูดเก่ง แต่เรามองหาพรรคที่มี solution หรือทางออกที่ใช้ได้จริง วันนี้รวบรวม หก พรรคการเมืองที่มี character เด่น นโยบายโดนใจมาฝากกัน เริ่มที่พรรคที่กระแสแรงในโลกออนไลน์อย่างพรรคประชาชนนำโดยแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี อย่างคุณเท้งณัฐพงษ์จุดเด่นที่คนรุ่นใหม่ชอบ คือความชัดเจนเรื่องการปฏิรูปโครงสร้าง และการเปลี่ยนระบบราชการให้เป็น digital government หรือรัฐบาลแพลตฟอร์ม ที่ทุกอย่างจบในมือถือ แบบไม่ต้องรอคิว ไม่ต้องใช้กระดาษ ใครที่เบื่อระบบราชการแบบเดิมๆ พรรคนี้คือตัวเต็งในใจแน่นอนครับ มาต่อที่เจ้าพ่อโปรเจกต์อย่างพรรคเพื่อไทย พรรคนี้คนรุ่นใหม่มองว่าเป็นสายเศรษฐกิจตัวท็อป ที่ชูนโยบาย Learn to Earn เรียนไปหาเงินไป และการอัปเกรดทักษะดิจิทัล เพื่อเพิ่มเงินเดือน แถมยังมีรถไฟฟ้าราคาถูก ยี่สิบ บาทตลอดสาย ถ้าทำได้จริง จะช่วยประหยัดค่าครองชีพไปได้มากเลยทีเดียว พรรคเปิดใหม่ที่น่าจับตาอีกพรรคในตอนนี้คือพรรคโอกาสใหม่ครับนำโดยปลัดตุ๋มจตุพรบุรุษพัฒน์ที่เปลี่ยนบทบาทจากข้าราชการระดับสูงมาลงสนามการเมือง มีนโยบายที่คนรุ่นใหม่สนใจ คือการสร้างรัฐสวัสดิการถ้วนหน้า ที่ครอบคลุมคนทำงานอิสระ หรือเหล่าฟรีแลนซ์ให้เข้าถึงสิทธิสวัสดิการเหมือนพนักงานบริษัท เป็นพรรคที่เน้นการบริหารงานแบบมืออาชีพ เพื่อลดความเหลื่อมล้ำและครอบคลุม ส่วนใครที่เป็นสาย tech กับพรรคการเมืองสายเทคโนโลยีและนวัตกรรม หรืออยากเห็นเมืองดีขึ้น ต้องมองไปที่พรรคไทยก้าวใหม่ของดรเอสุชัชวีครับ กับนโยบายธนูสี่ดอก ที่เน้นใช้ Data และวิศวกรรมมาแก้ปัญหาน้ำท่วม และการจราจรแบบยั่งยืน พรรคนี้เน้นภาพลักษณ์ความทันสมัย และใช้นวัตกรรมนำการเมือง เหมาะกับคนรุ่นใหม่ที่เชื่อในเรื่องของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีครับ มาที่ไอเดียสุดเจ๋งจากพรรคไทยสร้างไทยกับหวยบำเหน็จ หรือสลากการออมแห่งชาติ หลักการง่าย ๆ คือ ซื้อหวยเงินไม่หาย ถูกรางวัลรับเงินสด เปลี่ยนเงินหวยเป็นเงินออม คนรุ่นใหม่หลายคนอาจจะคิดว่าการออมเงินเป็นเรื่องยากและน่าเบื่อใช่ไหมครับ ไม่ต้องรอโชคชะตาเพียงอย่างเดียว เพราะนี่คือการสร้างบำนาญประชาชนด้วยมือเราเอง ใครชอบลุ้นโชค แต่ก็อยากมั่นคง พรรคนี้คือคำตอบครับ ปิดท้ายด้วยพรรคเล็กเปิดใหม่ พรรครักชาติ ที่ถูกพูดถึงอย่างมากในกลุ่มคนรุ่นใหม่บางกลุ่ม ด้วยสโลแกนไม่เทาไม่ดัดจริต พรรคนี้ฉีกแนวมาเอาใจสายบันเทิง พร้อมดันอุตสาหกรรมบันเทิงและกีฬาไทยให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ไทยไประดับโลก ใครที่เป็นสายบันเทิงครีเอทีฟพรรคนี้ได้ใจไปเต็มๆ เพราะเขามองเห็นไลฟ์สไตล์ที่เปลี่ยนไปของคนรุ่นใหม่ ไม่ว่าจะเป็นพรรคใหญ่ที่เน้นโครงสร้าง หรือพรรคกลางพรรคเล็กที่เน้นไลฟ์สไตล์แต่ละพรรคก็มีจุดเด่นต่างกันไป สุดท้ายแล้วพรรคที่ใช่ที่สุด คือพรรคที่คิดว่าจะทำให้อนาคตของเราดีขึ้น อย่าลืมออกไปใช้สิทธิ์กันในวันที่ แปด กุมภาพันธ์นี้นะครับ